ณวันนี้เนี่ยในสากลในโลกพยายามเราจะผลักดันให้เป็น SDG ในหลาย ๆ มิติ ท้องถิ่นเองก็เช่นกัน เราอยากให้เมือง Bangpoo เนี่ยเป็นเมืองอัจฉริยะนะครับ เป็นองค์กรท้องถิ่นเล็ก ๆ แต่แก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนได้ในทุกมิติ เรามีสิ่งแวดล้อมหลากหลาย ขณะเดียวกันเราก็ยังมีเรื่องของอุตสาหกรรม เราจะสร้างสมดุลของสิ่งแวดล้อมให้ดีได้อย่างไร ปัญหาทุกปัญหานำมาเป็นนโยบาย เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต สามารถที่จะตอบได้ทุก ๆ โจทย์ทำให้เมืองแห่งนี้เป็นเมืองแห่งความอิ่มสุข สมเป็นเมืองที่พัฒนาแบบยั่งยืนต่อไปนะครับ